สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ ช่อง Aun bannok นะครับ จะได้กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนำเด้อครับเด้อ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาบอกประวัติ หรือบอกง่ายๆคือแนะนำตัว นะครับ ว่าผมเฮ็ดงานอยู่ไสอายุจักปี นะครับ ผมก็จีมาแนะนำตัวเด้อครับเด้อที่นี่ <laughs> ผม ชื่อเล่นว่าอัน ครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ กองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานีนะครับบ้านเกิดผมก็อยู่ จังหวัดอุบลนี่แหละครับแต่ผมเป็นคนอำเภอวารินนะครับ บ้านพ่อบ้านแม่ก็อยู่ แถวแถวหลังมออุบลนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ผม ช่วงในประมาณ ผมก็ เพิ่งเข้ามาทำงานอยู่กองบิน ยี่สิบเอ็ด สอบได้พนักงานราชการนะครับเพิ่งเข้ามาอยู่นี่ก็ปีเศษๆนะครับ แต่ก่อนผมจะเข้ามากองบินกับผมกับเป็นช่างโตโยต้านะครับ เป็นช่างสี อยู่ตัวไอโตโยต้านะครับ พวกเฮ็ดสีพวก พ่นสีนี่นี่แหละครับผมกับคนเห็นมันเปิดสมัคร ผมก็เลย มา ลองสมัครเบิ้งนะครับก็เลย สอบได้ก็เลยได้เข้ามาเป็นช่างเทคนิค ซ่อมบำรุงเครื่องบินนะครับตำแหน่งผมณตอนนี้นะครับ ครับ ผมก็มี ครอบครัวหรือ พ่อกับแม่ผมนี่นะครับเนาะก็มี ลูกอยู่สองคนพ่อกับแม่ผมนี่มีผมเป็นลูกชายใหญ่ น้องผม ลูกน้องสาวนะครับอายุยี่สิบห้าปี อ้ายอายุยี่สิบแปดปีนะครับ ตอนนี้ผมก็ ย้ายย้ายบ้านแล้วครับออกจากบ้านเมื่อบอกภาษาอีสานเฮาก็แยกบ้านเนาะครับเนาะ ผมมาซื้อบ้านอยู่แถวหลังไมโครวารินพี่แล้วครับ บ้านพ่อบ้านแม่ผมมีดีนั่นอยู่กับเอ้ยอยู่แถวหลังมออุบลนะครับ พ่อกับแม่ก็อยู่สองคนน้องก็ไปทำงานต่างจังหวัดนะครับน้องก็ อยู่กับแฟนเพิ่นนะครับผมก็ อยู่กับแฟนผมคือกันนะครับอยู่บ้านหลังใหม่ผมมาซื้อบ้านกู้บ้านเพิ่นดอกครับ <laughs> บ้านนี้บ้านสินเพิ่นดอก <laughs> มากู้บ้านอยู่กับแฟนสองคนนะครับ แฟนผมกับเพิ่นบ่ค่อยอยากออกกล้องนะครับเพิ่นเขินอายนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสจังสิพาเพิ่นมาแนะนำตัวนะครับเด้อ
อืม
งานอดิเรกผมกะ เก็บผ้าเด้อครับเด้อ ผมมักกับพวกกับมักสีฟ้า <laughs> เกี่ยวกันมา <laughs> งานอดิเรกผมผมขับแกร็บคาร์นะครับผมขับ สองมือก็คือคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์นะครับ ขับแกร็บคาร์ก็คือขับ เหมือน ไอ้แกร็บแท็กซี่นะครับเอารถส่วนตัวขับ นะครับขับรับส่งผู้โดยสาร นะครับ ผมขับก็สิส่วนมากผมจะขับประมาณสองทุ่ม ฮอดถ้าลูกค้าหลายก็ตีสองตีสามตีสี่แล้วแต่มื้อนะครับงานอดิเรกผม นะครับ จะได้ก็ไผมาอุบลก็ใส่บริการแกร็บคาร์ ได้ครับผม ครับ นี่ก็เป็นเครื่องที่ปลดประจำการ เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ เอามาเฮ็ดสีมาเฮ็ดหยังไว้ให้เด็กน้อยเบิ่งนะครับ เวลาวันเด็กวันหยังจังซี่เด็กน้อยก็ มาทัศนศึกษานะครับแล้วก็มาถ่ายรูป นะครับ เพราะว่าเครื่องใหม่ที่ยังบ่ปลดประจำการเพิ่นก็บ่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ ผมก็ได้ได้ถ่ายแค่เครื่องประมาณนี้นะครับ ผมก็จะขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเพื่อผมผิดพลาดไปหรือว่าเว้าหยังผิดไปเพราะว่าผมก็มือใหม่เนาะครับเนาะครับเนาะก็บางทีก็เว้าสะดุดแน่ อายกล้องแน่เขินๆกล้องนะครับ เพราะมือใหม่นะครับ จังไดก็ขอโทษขออภัยนะครับ หลังจากผมได้ แนะนำตัวนะครับ คร่าวๆ ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องฟัง นะครับ จังไดก็ ไปสงสัยหยังนะครับ ก็หรือพี่น้องสงสัยอิหยังก็สามารถทักสอบถามได้ครับว่า ถามนั่นถามนี่ถามได้ตลอดนะครับ ผมจะได้ที่นี่ผมก็จะได้อำลาพาจาก อำลา พี่น้องคลิปนี้นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ผมก็จังไดก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิป ทหารผู้น้อยๆผู้นี้ ให้คลิปต่อไป ให้พี่น้องเบิ่งนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สุผู้สุคนนะครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย